สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับช่องไลค์สาระ ชาแนล นะครับ วิธีเช็คแอปพลิเคชันที่ไม่ปลอดภัยนะครับ ที่ทำการเชื่อมโยงกับ Facebook ของเราเนี่ยนะครับ สามารถทำได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เราเข้ามาที่แอป Facebook นะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าตาโปรไฟล์ Facebook ของเรานะครับ ทีนี้นะครับให้เรามาที่เมนูนะครับ แตะไปเลยครับ จากนั้นนะครับเลื่อนลงมานะครับ มาที่การตั้งค่านะครับ แตะไปเลยครับ จากนั้นเลื่อนขึ้นไปครับ ให้มาเลือกที่เมนูแอปและเว็บไซต์นะครับ ตรงนี้นะครับ แตะไปเลย รอสักครู่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่เราทำการเชื่อมต่อหรือว่าเชื่อมโยงกับ Facebook ของเรานะครับ แอปไหนที่เพื่อนๆคิดว่าเราไม่ได้ทำการเชื่อมโยง หรือว่าไม่ได้เชื่อมต่อกับ Facebook เนี่ยนะครับ เราสามารถลบได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเดี๋ยวผมจะลบให้ดูนะครับ เป็นแอปนี้นะครับ แล้วก็แตะเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการลบนะครับ เพื่อนๆจะสามารถกดตรงนี้หรือจะกดตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็กดลบออกไปเลยนะครับ กดลบอีกครั้งหนึ่งครับ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเช็คว่าเว็บไซต์ไหนที่เราไม่ได้เชื่อมต่อกันกับ Facebook เองเนี่ยนะครับ เราก็สามารถทำตามคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ลบแอปพลิเคชันหรือว่าเว็บไซต์นั้นออกได้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ